เทศกาลถือศีลกินเจปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ชาวอโศกต่างพากันมาเป็นผู้ให้ และพร้อมใจกันทำบุญญาวุฒิหมายเลขหนึ่งร่วมกัน คือส่งเสริมอาหารมังสวิรัติและอาหารเจ ไล่มาตั้งแต่ทางภาคเหนือที่พุทธสถานภูผาฟ้าน้ำที่ชมรเชียงใหม่ค่ะ ในวันที่หนึ่งตุลาคม มีการจัดงานตลาดอริยะครั้งที่เก้า เป็นตลาดอาหารบาทเดียว และขายสินค้าในราคาต่ำกว่าทุนทุกรายการ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงกับพระราชินี และเพื่อถวายเป็นปิตุบูชา แด่พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ผู้นำทางจิตวิญญาณชาวอโศก วัตถุดิบที่นำมาปรุงอาหาร ล้วนเป็นพืชผักไร้สารพิษจากชุมชน และจากเครือแหกสิกรรมไร้สารพิษแห่งประเทศไทยค่ะ มีจิตอาสาจากวิทยาลัยสารพัดช่างจังหวัดเชียงใหม่ จำนวน สิบห้า คน มาตัดผมฟรีที่ร้านชมร เนื่องจากเห็นถึงตัวอย่างของความเสียสละของชาวอโศก จึงคิดจะมาเสียสละอย่างนี้บ้าง ลงมาที่พุทธสถานสาลีอโศก ปีนี้จัดแจกอาหารฟรี ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่หกตุลาคม ที่หน้าชุมชนสาลีอโศก อำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ทำให้มีผู้สนใจมารับประทานอาหารเจเป็นจำนวนมาก เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากเลยนะคะ ผู้มารับบริการก็มีทั้งผู้บริหารและผู้คนหลากหลายอาชีพ หลากหลายวัย มีเวทีให้ประชาชนได้ขึ้นมาร้องเพลง ขับกล่อมแก่ผู้มารับประทานอาหารเป็นสีสัน เป็นโรงบุญที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความอิ่มเอมใจค่ะ ขณะเดียวกันที่พุทธสถานสีมาอโศก แม้ปีนี้พืชผักทั่วไปในจังหวัดนครราชสีมาจะมีราคาพุ่งสูงขึ้นมาก แต่ที่สีมาอโศกก็ได้ปลูกผักไว้เป็นจำนวนมากเช่นกันค่ะ อีกทั้งมีญาติธรรมได้นำผักมาบริจาคสมทบ ทำให้พืชผักเพียงพอต่อการทำอาหารเจในช่วงเทศกาลกินเจ เป็นความสามัคคีกลมเกลียวกันของทั้งชุมชนสีมาอโศก ที่มีทั้งญาติธรรม ศิษย์เก่า และนักเรียนสมสิกขา รวมถึงจิตอาสาจากภายนอกมาร่วมงานกันค่ะ ที่พุทธสถานสันติอโศก ปีนี้ก็พิเศษมาก คือมีการแจกอาหารเจฟรีให้ตลอดเทศกาล ถ้ามารับประทานที่ร้านนะคะ ทำแบบนี้เป็นปีที่สองแล้วล่ะค่ะ และแม้จะเป็นชุมชนใจกลางเมืองกรุง แต่ก็ใช้ผักไร้สารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการทำอาหาร ที่ชมรจตุจักรกรุงเทพมหานคร ก็ได้จัดขายอาหารเจอีกแห่งด้วยค่ะ ที่นครปฐม ปฐมอโศก จังหวัดนครปฐม แม้จะอยู่ในดินแดนที่เป็นดินแดนของคนกินหมู แต่เมื่อถึงเทศกาลกินเจ ต่างก็พากันเปลี่ยนร้านมาขายอาหารเจกันเต็มไปหมด ร้านอาหารมังสวิรัติปฐมอโศก หน้าพุทธสถานปฐมอโศก ก็ขายอาหารเจ มีแฟนพันธุ์แท้มากินอาหารเจที่ร้านเยอะพอสมควรค่ะ ไปทางภาคอีสานที่สังฆสถานหินผาฟ้าน้ำจังหวัดชัยภูมิ ได้จัดทำโรงบุญแจกอาหารเจฟรีที่ร้านกำไรมากไม่เอา ในตลาดอำเภอแก้งคร้อ มีการจัดเสวนาเกี่ยวกับสุขภาพดีจากการกินเจ เพื่อให้ความรู้แก่ประชาชน มีวิธีการขายโดยนำอาหารใส่ถุง และปั่นจักรยานนำอาหารไปให้บริการแก่ประชาชนถึงหน้าบ้าน ทั้งผู้ใหญ่และเด็กนักเรียนได้ทำงานร่วมกัน เป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีในชุมชนค่ะ ทางพุทธสถานศรีสะอโศก ก็ได้จัดโรงเจสองแห่ง คือที่หน้าพุทธสถานศรีสะอโศก และที่มูลนิธิสว่างวิชาธรรมสถาน อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา มีญาติธรรมกลุ่มปากช่องเป็นเจ้าภาพ โดยมีชาวศรีสะอโศก ทั้งญาติธรรมและนักเรียนกว่า เจ็ดสิบ ชีวิตไปช่วยงาน โดยจัดเป็นห้องเรียนบูรณาการการกินเจที่กว้างใหญ่ จะได้เสริมทักษะการดำเนินชีวิตให้กับนักเรียน มีการประชุมสรุปงานกันทุกคืนค่ะ แล้วยังมีกิจกรรมห้องเรียนบูรณาการนักเรียนนกกระจาบ ที่ได้ออกไปเดินขายอาหารเจนอกพื้นที่ตามชุมชน ตลาด ร้านค้า สถานที่ราชการ โดยมีผู้ใหญ่รุ่นพี่สัมมาสิกขาคอยเป็นพี่เลี้ยงนะคะ เป็นความน่ารักและสีสันอย่างหนึ่งของเทศกาลกินเจที่ศรีสะอโศกค่ะ ร้านสุดท้ายเป็นไฮไลท์ของเทศกาลกินเจในปีนี้คือ ร้านอุทยานบุญนิยม จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งไม่ใช่แค่เพียงสถานที่ที่มีการจำหน่ายอาหารเจเท่านั้นนะคะ แต่เป็นมหกรรมการถือศีลกินเจที่ใหญ่ที่สุดของชาวอโศกเลยทีเดียว โดยปีนี้ทางจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดเป็นเทศกาลถือศีลกินเจ สวดมนต์ถวายพ่อหลวงปีที่สองขึ้น และทางชุมชนราชธานีอโศกก็ได้รับเชิญให้เข้าร่วมกับอีก แปด โรงเจของมูลนิธิต่างๆในจังหวัดอุบลด้วยค่ะ แล้วยังมีพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ได้นำหมู่นักบวชออกบิณฑบาตหน้าอุทยานบุญนิยมในวันอาทิตย์ที่สองและวันอาทิตย์ที่เก้าตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วยค่ะ และจะได้เทศนาธรรมในรายการวิถีอริยธรรมที่อุทยานบุญนิยมอีกด้วย ถือว่าพ่อครูได้มาเปิดและปิดมหกรรมกินเจที่ร้านอุทยานอย่างสมบูรณ์แบบ มีอาสาสมัครหลายร้อยชีวิตมาทำงานในช่วงเทศกาลกินเจ มีทั้งชาวบ้านราชที่ยกกำลังมากันแทบทั้งหมู่บ้าน มีทั้งญาติธรรมและศิษย์เก่าจากเหนือใต้ออกตกของประเทศไทยมาช่วยงานนี้อย่างคับคั่ง โดยในปีนี้เน้นเมนูเพื่อสุขภาพ ไม่ใช้ผงชูรสหรือผงปรุงแต่งใดๆ อาหารเจที่อุทยานบุญนิยม มีเมนูหลากหลายชนิดมากกว่า สองร้อย รายการค่ะ รวมทั้งหมด สี่สิบเก้า แผนก นอกจากเรื่องอาหารปากแล้ว ในช่วงเย็นก็ได้มาช่วยกันปรุงอาหารหู สร้างความบันเทิงด้วยบทเพลงที่ไพเราะ ทำให้บรรยากาศยามเย็นของอุทยานบุญนิยม ดูเป็นสวนอาหารที่ผู้คนได้มาพักผ่อนหย่อนใจหลังจากการทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยมาตลอดทั้งวัน เป็นความสุขราคาถูกที่ทุกคนเข้าถึงได้ค่ะ หนึ่งชีวิตกินเนื้อ หมื่นชีวิตต้องตาย หนึ่งชีวิตกินเจ หมื่นชีวิตก็รอดตาย ในปีนี้ชาวอโศกทั่วประเทศได้ส่งเสริมให้คนมาถือศีลกินเจเพิ่มขึ้น อีกนับเป็นพันเป็นหมื่นคน ก็ยิ่งทำให้สัตว์รอดตายเพิ่มขึ้นอีกมาก เป็นการให้สิ่งสำคัญที่สุดคือการให้ชีวิตคืนแก่สรรพสัตว์ เป็นบุญญาวุฒิหมายเลขหนึ่ง ที่ชาวอโศกพร้อมใจมาเป็นผู้ให้เพื่อคืนความสุขให้กับทุกชีวิตในเทศกาลกินเจปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั่นเอง